โฮยโฮยโฮ โฮยโฮยโฮ
น้องรวงข้าวอย่ามัวแต่รำสิ เดี๋ยวก็ไปไม่ทันพี่ๆ smart farmer เขากำลังจะเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์ข้าว
ไม่ต้องรีบหรอกพี่ข้าวกล้า ดูสิ พี่เขายังสนุกกันอยู่เลย
อ้าวทำงานก็ต้องมีความสนุกสิ ความสุขถึงจะตามมา
งั้นวันนี้ข้าวกล้าและน้องรวงข้าว ขอมาชมความสุขของพี่ๆ smart farmer กันหน่อยนะครับ
ได้จ้า
แล้ววันนี้พี่ข้าวกล้าจะพาน้องรวงข้าวมาติดตามภารกิจของกรมการข้าว ที่มีนโยบายส่งเสริม และสนับสนุนให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว รวมตัวกันในนามกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว โดยมุ่งเน้นการผลิตและการกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี เปิดโอกาสให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีให้เพียงพอ ช่วยให้ชุมชนเข้มแข็ง และอาชีพชาวนาไทยเกิดความยั่งยืน วันนี้เราจะพบกับพี่รักฐิติมนกาญจน์ จันทร์ละมูล ประธานกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวศรีนคร จังหวัดสุโขทัย เจ้าของรางวัลสถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ สาขากลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว และรางวัลเกษตรกรดีเด่นระดับประเทศ อันดับที่ 2 สาขาอาชีพทำนา ประจำปี 2568 เรื่องราวความสำเร็จของต้นแบบ smart farmer ด้านข้าวท่านนี้จะเป็นอย่างไร ไปติดตามรับชมกันเลย
จุดเริ่มต้นของกลุ่มเรานะคะ ที่ไปอบรมที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว เราก็เลยกลับมาชวนสมาชิก ไปทำแปลงกับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสุโขทัย มีกข41กข49กข61พิษณุโลก2กข85กข107กข111และบางปีเราก็จะมีมะลิ105กลุ่มเราก็กลายเป็นกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวศรีนครค่ะ เดี๋ยวจะหาว่าโม้ไปเดี๋ยวพี่จะพาไปดูให้เห็นกับตาเลย เดี๋ยวจะเล่าถึงขั้นตอนการผลิตเมล็ดข้าวพันธุ์ดีนะคะ อันดับแรกคือการเตรียมพื้นที่เราต้องปรับพื้นที่ให้สม่ำเสมอเพื่อการควบคุมวัชพืช ขั้นที่ 2 ก็คือการเลือกเมล็ดพันธุ์ดี ขั้นที่ 3 ก็คือการดูแลปรับเปลี่ยนตามฤดูกาล การใส่ปุ๋ย การฉีดยา การกำจัดพันธุ์ปนนะคะ เราจะมีการถอนวัชพืชช่วงข้าวอายุประมาณ 1 เดือน ครั้งหนึ่งแล้วครั้งที่ 2 ก็คือข้าวเริ่มโน้มรวง ขั้นที่ 3 ก็คือตอนข้าวเริ่มเหลืองเคล็ดลับของกลุ่มเรานะคะ คือขั้นตอนสุดท้ายอยู่ที่รถเกี่ยวข้าว ถ้ารถเกี่ยวข้าวเราล้างไม่สะอาด ก็จะทำให้เราพลาดโอกาสที่จะผ่านในการเป็นเมล็ดข้าวพันธุ์ดี ปัจจุบันสมาชิกเรามีสมาชิกรุ่นที่อายุรุ่นลูกเพิ่มขึ้นมา ซึ่งแบ่งหน้าที่กันไป
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่เปิ้ลนะคะ นอกจากองค์ความรู้ที่เราได้จากกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวศรีนครไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่เปิ้ลจะแถมให้อีกหนึ่งเรื่องนะคะ นั่นคือผลิตภัณฑ์นะคะที่ได้มาจากน้ำมันรำข้าวนะคะ แล้วเอามาทำครีมหมักผมนะคะแล้วก็ทำให้ผมนุ่มลื่นสวยด้วยนะคะ นี่เป็นนวัตกรรมใหม่จากเกษตรกรรุ่นใหม่ของกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวศรีนครค่ะ น้องรวงข้าวรับไปสักหนึ่งชิ้นไหมคะ เป็นเจนที่ 2 ของกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวในส่วนตัวของเกษตรกรรุ่นใหม่ค่ะ เราก็ต้องนำนะคะโน้ตฮาวรวมไปถึงนวัตกรรมที่มีในอนาคตนะคะมาประยุกต์ใช้ร่วมกัน แล้วก็ต่อยอดนะคะ ในเรื่องของการแปรรูปเพิ่มมูลค่านะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เกษตรกรรุ่นใหม่อย่างเปิ้ลนะคะ ได้รับการส่งต่อจากรุ่นพี่ค่ะ
ความภูมิใจของกลุ่มเรานะคะ ก็คือเมื่อก่อนเราทำนาทั่วไปเราก็จะได้ข้าวที่ราคาไม่แน่นอน แต่อย่างเรามาทำเมล็ดพันธุ์ข้าวกับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยคือราคาเรามีการตกลงราคาล่วงหน้า ถ้าราคาลงมามากเท่าไหร่เราก็ยังอยู่ราคาเดิม คือเรามีโอกาสมากกว่าคนอื่นตรงนี้ เริ่มมาทำตรงนี้คือเราก็จะมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น การผลิตเมล็ดพันธุ์ของเรานะคะ ก็คือหลักๆ ก็คือเราทำให้ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว ส่วนที่เหลือเราก็เอามาบรรจุในแบรนด์ศรีนครพันธุ์ข้าว ก็ขอบคุณกรมการข้าวนะคะ ที่ให้โอกาสกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวศรีนครค่ะ
กลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวศรีนครเขาครบวงจรมากๆเลยนะคะพี่ข้าวกล้า
ใช่แล้วครับน้องรวงข้าว การที่ชาวนามีเมล็ดข้าวที่ดี ก็จะทำให้ผลผลิตข้าวดีไปด้วย นับได้ว่ากรมการข้าวเขามองการไกลในจุดนี้มากๆเลยล่ะ
ก่อนจะจากกันไป รวงข้าวก็ขอสนุกและสุขใจไปกับพี่ๆสักหนึ่งผลงานเพลงนะคะ
เกษตรกรของไทยนั้นปราดเปรื่องเรื่องลือ ข้าวไทย smartfarmer